สวัสดีครับ คลิปนี้2คันครับ ดีแม็กกับไททัน เริ่มด้วย ดีแม็กครับ ที่วงไว้ครับ แรงดันเกินครับ แรงดันรอบเดินเบาเกิน ก็ถ้าแรงดันเกินเครื่องจะสั่นครับ ก็อย่าเพิ่งไปดูค่าดีไซน์หัวฉีดนะครับ เพราะว่าแรงดันรอบเดินเบายังไม่เป็น standard ครับ ก็เลยเปลี่ยน SCV ก็เป็นกรองโซล่าครับ กรองโซล่านี่เป็นเมือกเลยครับ ตอนนี้ก็แรงดันก็กลับมาปกติแล้วครับ 30 MPa ที่รอบเดินเบา เครื่องก็นิ่งครับ แล้วก็จะทำการยกถังน้ำมันลงมาล้างด้วยครับ นี่ครับ 30 MPa หรือ 1.4 โวลต์ครับ ที่รอบเดินเบา ยกถังลงมาล้างเลยนะครับ ไม่งั้นพังอีกแน่นอนครับ แรงดันถังน้ำมันสกปรกทำให้ปั๊มหัวฉีดนี่พังหมดปลายปลอกไหม้หมดครับ เข็มไหม้หมด ถ้าไม่ล้างถังเนี่ย นี่ครับจะเอเลยครับ โอ้โห เป็นเมือกเป็นโคลนเลยนะครับ รถสัก 15 ปีควรจะล้างถังนะครับ อีกคันก็ไททันครับ ซ่อมปั๊มหัวฉีด ซ่อมแล้วซ่อมอีกครับ ขับดับขับดับ ไม่หายสักที เอามาให้ผมช่วย เพื่อนช่างเอามาให้ผมช่วยเนี่ย
Remap ไปก็ใช้ได้
ผมให้ล้างถังเลยนะครับ เช็คแป๊บเดียวรู้ครับว่าถังน้ำมันมีปัญหาครับ ขอบคุณครับ